โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาล่าไฮด้า สิบ ตัว อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ มาตามล่าหากล่อง tier สี่ เหมือนเดิมเลย ตั้งแต่ทำคลิป อี พี ล่าไฮด้า สิบ ตัวมาเนี่ย ยังไม่เคยเจอ tier สี่ เลย หวังว่าคลิปนี้ อี พี นี้จะเจอ tier สี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากคนดูกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปรับชมในคลิปกันได้เลย โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ แล้วในคลิปนี้ก็จะมาล่าไฮด้า สิบ ตัวนะครับ อี พี ที่ ห้า แล้ว มาตามล่าหากล่อง tier สี่เหมือนเดิม แม่งเอ้ย <laughs> สี่ อี พี ที่ผ่านมานี่ ไม่เจอ tier สี่เลยครับ อี พี นี้ สิบ ตัว เราจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมในคลิปเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ฝากคนดูที่กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ไปล่าไฮด้าตัวแรกเลยดีกว่า ใช่ไฮด้าหรือเปล่าวะ ดูอย่างนี้ นี่ไงไฮด้า เออ นี่ผมบอก trick นิดหน่อยนะ สำหรับคนที่ไม่มีเข็มทิศเนี้ย เออ ไม่มีเข็มทิศในตัวเนาะ มันมีเทคนิคเว้ย เทคนิค ว่าเราจะดูเจ้าทะเลว่าเกิดหรือไม่เกิดยังไง นี่ให้เราไปที่ shop นะ แล้วก็กดซื้อไปเลย ถ้ามันมีตัวอะไรเกิดอยู่มันจะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าอันนี้ไฮด้าเกิดมันก็จะเขียนว่ามีไฮด้าอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นเจ้าทะเลเนาะ มันจะเขียนว่ามีอะไรนะ Sea King อะไรสักอย่างอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรือนะ ถ้าเป็นเรือ ถ้ามันเกิดมันก็จะเขียนว่ามีเรือผีอยู่แล้ว อันนี้มันยังไม่มี เนี่ย ถ้ายังไม่มีมันก็จะขึ้นให้เราซื้ออย่างนี้นะครับ อ่า นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ คือเอามาแบ่งปัน นี่ถ้ามีมันจะขึ้นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไฮด้าตัวแรก ไป โอเคครับ มาแล้ว ไฮด้าตัวแรกครับผม หวังว่าจะไม่เกลือเปิดคลิปมา ร่างที่สองต่อเลยฮะ ปาด อ้าว ไม่โดน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนไฮด้าใกล้ตายเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย ร่างที่สองเดี้ยงแล้ว โอเค ล่วงครับตัวแรก โอ้ย เปิดบาร์ก็ tier สองเลยวะ เจ็บครับ แล้วก็เกลือครับหรือเปล่า นั่นไง ได้ผลโมจิมาว่ะ ก็ถือว่าเกลืออยู่ เข้าสู่ช่วงโปรโมทร้านนะครับ เป็นร้านผมเองนะ ร้าน Sharky Shop นะครับ ก็ฝากมากดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนด้วยนะ ขาดไปแค่พันกว่าๆเอง อ่า ร้านผมก็ขายเกี่ยวกับของใน King Legacy นี่ครับ ขายพวกดาบนะ แล้วก็ของอีเวนต์ แล้วก็ของแต่งนี่ครับ วัตถุดิบทุกอย่างในเกมเลย แล้วก็หินเวทมนต์ รับทำของ วี สอง นะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ มากันต่อตัวที่สองครับ หลังจากที่ตัวแรกแม่งเกลือไป ปาดเข้าไปคมๆเดี๋ยวเปลี่ยนผลเล่นบ้างดีกว่า กาวิตี้อย่างเงี้ย เอา เอาออกมา เอาเฮ้ย เอากาวิตี้ ไม่ใช่ผลยาง โอเค กินเข้าไป กาวิตี้ตื่นปะเนี่ย เอ้า กาวิตี้ไม่ตื่นหรอ โอ้โห ถ้ากาวิตี้ตื่นนี่ตีไฮด้าโคตรแรง เล่นกาวิตี้ไม่ตื่นก็ได้วะ เฮ้ย ทำไมก้อนนี้มันเป็นสีเขียววะ ปาดเข้าไป เรียบร้อยครับ ร่างแรก กูไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย แป๊บเดียวตายแล้ว ร่างแรก ไวเกิน เดี๋ยวมาลอง damage ผลกาวิตี้ดีกว่า แบบไม่ตื่น Z X V หุ้ย กาวิตี้ไม่ตื่นก็แรงนะ สาม skill damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แต่กาวิตี้ตื่นจะแรงกว่า damage สองแสนกว่า โอเค ใกล้ตายเลยครับ ร่างแรก เอ้ย ไม่ใช่ร่างที่สอง เรียบร้อย มาฮะ ได้เวลาลุ้นเกลือกันต่อ ตัวที่สอง ใกล้ตายเลยครับ เทียร์สี่มาเหอะ ตัวนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะตาย โอ้ โอเค ไฮด้าตายกัน โอ้ สองอีกแล้ว ได้เลือดมาหนึ่ง เกลือครับ อื้อหือ บินช้าจังวะไม่ทันพวก เปลี่ยน แสงนี่แหละ number one ไปครับ ตัวที่สามแล้วครับ ตัวที่สามมันก็ต้อง tier สามแล้วเปล่า ใช่ ต้องใช่แล้วล่ะ ไม่เอาสองอ่ะ tier สองมาบ่อยละ ปาดเข้าไป ปาดเข้าไปอีกที โอ้โห คนในเซิร์ฟนี่มาตีโคตรเร็ว ถูกใจจริงๆ ปาดเข้าไปครับ เอ้า ไม่โดน เอามันก็จุกบ่อยจังเนี่ย ทางนู้น เอาแม่งจุกอีกแล้ว เออ เอาไม่ต้องตรงไม่ต้องตีกันแล้ว ให้มึงมุดอยู่อย่างนี้ทั้งวันเนี่ย โอเค เรียบร้อยตายร่างแรก มุดแม่งอยู่นั่นเลย เอาละ ตัวที่สามครับ ต้อง tier สามละ เรียบร้อย มาครับ tier tier สองอีกแล้ว โอ้ย เนาะ เออ เฮ้ย เกลือ แล้วโยรุกูทำไมเป็นงี้วะเนี่ย มาละ ตัวที่สี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนผลเล่นกัน รอบนี้มาเป็นเวียนอมกันบ้างครับ มา เวียนอมเตะหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ตื่นอีกแล้ว โอ้ย เล่นผลอะไรก็มีแต่ผลไม่ตื่น เอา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 ไปแล้ว ไปแล้ว ดำน้ำแล้วเวนอมกู แปลงร่างครับ ทุบ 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 อุ้ย ทุบแล้วมันติดแบบติดพิษด้วยอ่ะ เอาเว้ย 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 ทุบเว้ย ทุบเว้ย เอาแม่งจุกหนีละ เฮ้ย มา มาตรงนี้หรอ ทุบอีก ปล่อย skill บ้าง เอา ร่างที่สองเอามา ปาดปิดฉากเลยละกัน โอเค ร่างสุดท้ายแล้วฮะ นี่ทุบหัว ทุบหัว เอ้ย เอ้า ทำไมมันไม่โดนวะ นี่เอ้ย ตีตรงตรงนี้ หัวนี้โดนว่ะ ต้องตีหัวตรงกลางว่ะ เฮ้ย ตีหัวข้างๆแม่ง damage ไม่เข้า โอเค ตัวที่สี่แล้วครับ กล่อง tier tier สอง เดี๋ยวนะ มันจะตามรอย อี พี ที่แล้วปะเนี่ย อี พี ที่แล้ว tier สอง สิบกล่องติด อ่ะ ตัวนี้เกลืออีกแล้ว ของแต่งดาบอะไรไม่ได้สักชิ้นเลย เรียบร้อยครับร่างแรก ตัวที่ห้าแล้ว tier สามมาก็ได้ ไม่เอา tier สองแล้วแม่งมาเกลือเกิน เรียบร้อย ขอของอะไรก็ได้สักชิ้นเถอะนะ สาธุ โอ้โห <laughs> tier สองห้ากล่องติด โอ้โห เกลือเหมือนเดิม ไฮด้าตัวที่หกแล้ว tier สองห้ากล่องติดแล้ว ไม่เอาแล้วนะ tier สองเนี่ย ขอ tier อื่นบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนไฮด้าตัวนี้ใกล้ตายเลย ปาด ได้แล้ว ปาดเข้าไป เข้าไปใส่นัวเลยดีกว่า เอ้า ตายไวจัง มาครับ tier สองอีกแล้ว tier สองหกกล่องติด โอ้โห มาครับ ใกล้ตายแล้วตัวที่เจ็ดฮะ ขอไม่ tier สองอะวะ <laughs> ไม่เอา tier สอง เดี๋ยวมันจะเจ็ดกล่องติด tier อื่นมาบ้าง มาครับ โอ้โห เจ็ดกล่องติดไป คมคม อุ้ย ได้ผลมังกือมาอยู่ ชอบเลยอะเนี่ยผลมังกือเนี่ย เฮ้ย โอ้ขอบคุณครับ ได้ฟีนิกซ์มาด้วยนี่ ได้ทั้งมังกรได้ทั้งฟีนิกซ์ แต่ไม่ได้ของแต่งไม่ได้ดาบเลย ตัวที่แปดครับ ใกล้จะร่างที่สามละ มา ไม่เอา tier สองแปดกล่องติดนะ มันจะเหมือน อี พี ที่แล้วปะเนี่ย อี พี ที่แล้ว tier สองสิบกล่องติด โคตรเกลือเลย อี พี นั้น ผมว่าได้ซ้ำรอยอีกแน่เลยวะ <laughs> tier สองจะสิบกล่องติดอีกปะเนี่ย เรียบร้อย ไม่หวังอะไรแล้ว เฮ้ย ได้ปลดล็อกว่ะ มาแล้วว่ะ tier สามครับ ของของแต่งหรือดาบอะไรสักชิ้นได้ไหมอ่ะ เก็บครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เปิด โอ้โห ของตรงของแต่งไม่ได้เลย ผลปีศาจ Legendary ก็ไม่ได้ โอเคครับ ตัวที่เก้าแล้ว ตัวรองสุดท้ายแล้วครับ ขอดาบหรือของแต่งอะไรสักชิ้นได้ไหม tier สามตะกี้แม่งดาบก็ไม่มาของแต่งก็ไม่มา โอเค ร่างแรกล่วงไปแล้ว เรียบร้อยครับ ร่างที่สองตายไปแล้วฮะ ร่างสุดท้ายละ ตีหางมันเหมือนเดิม โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมโดนฮาคิราชันเหรอ แรงจังว่าหายไปครึ่งหลอดเลย อ้าว เงยหน้ามาอีกทีไฮด้า ตายไปแล้ว อะไรวะ เร็วจัง tier สามอีกรอบไป โอ้ สองอีกแล้วเหรอ tier สองอีกแล้ว เจอบ่อยนะช่วงเนี้ย ตัวสุดท้ายแล้วครับ tier สี่ปิดคลิปไป ขอละ ตีมาหลาย อี พี แล้ว ไม่เจอ tier สี่เลย เรียบร้อย ร่างที่สองตายแล้ว ร่างสุดท้ายครับ มาลุ้นกันต่อว่าตัวสุดท้ายเราจะ tier อะไร มันต้อง tier สี่แล้วแหละ โอ้โห เลือดไฮด้าลดโคตรเร็ว เร็วมาก ใกล้ตายแล้ว เร็วจัด เรียบร้อย มาครับ เดี๋ยวยืนรอตรงกล่องเกิดเลยด้วย โอ้โห เกลือปิดคลิปว่ะ ได้ผลอะไรมาเนี่ย นี่ผมได้ผลแมมมอสมาไหม โอ้ย เกลือจังเว้ย <laughs> tier สองเก้ากล่อง tier หนึ่งเอ้ย tier สองเก้ากล่อง tier สามหนึ่งกล่อง